I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. I believe the only
ค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษสำหรับชีวิตโบ วันนี้จะเป็นวันที่โบได้กล่าวขอบคุณ บุคคลสำคัญที่ทำให้โบได้มายืนถึงจุดนี้ บุคคลแรกที่อยู่ในใจ นั่นก็คือพี่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลค่ะ พี่วัดเปรียบเสมือนพ่อกับแม่ ที่ให้กำเนิดโบบนโลกของนางงาม ขอบคุณที่ให้ชีวิตใหม่กับโบ ขอบคุณที่ให้โอกาสนี้ โอกาสที่มาพร้อมกับความเมตตาค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ เวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีแรก และจะเป็นเวทีสุดท้ายบนเส้นทางนางงามของโบ ในอนาคตไม่ว่าตัวโบจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไร แต่ใจของโบจะอยู่ที่มิสแกรนด์ค่ะ เพราะมิสแกรนด์คือบ้านและครอบครัว ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมา ขอขอบคุณพี่แวนพี่หมีพี่เต๋าที่ดูแลโบนัสเป็นอย่างดี ขอขอบคุณทีมมิสแกรนด์2020 ทุกคน ขอบคุณน้ำที่เป็น leader ที่ดีของทีม อินดี้เป็นเพื่อนที่น่ารัก คอยห่วงใยกันเสมอ พี่พัชชาเป็นพี่ที่คอยปกป้องน้อง พร้อมลุยเพื่อทุกคนในทีม พี่ออยเป็นพี่ที่สามารถพึ่งพิงและปรึกษาได้ในทุกๆเรื่อง รักทีมนี้ที่สุดเลยค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ทีมพี่เลี้ยง พี่กี พี่นุก พี่ไอซ์ พี่เลิฟ พี่โฟมด ที่ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมา ไม่ว่าจะเจออะไร หันไปก็ยังเจอพวกพี่อยู่ข้างๆ ไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีโบนัสมิสแกรนด์ค่ะ ขอขอบคุณพีดีมุกดาหารที่เชื่อและเลือกให้โบ เป็นตัวแทนและมายืนอยู่เวทีนี้ ขอขอบคุณป้าวิผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนทุกรอบการประกวดของโบ คนสุดท้ายที่โบอยากจะขอบคุณ นั่นก็คือคุณธนิดาสีทองสุข ผู้หญิงที่เป็นทุกอย่างสำหรับโบ เป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ให้โบมายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่โบทำได้ค่ะ แต่มันคือเราสองคนทำได้แล้วนะคะแม่ รักแม่นะคะ สุดท้ายนี้ หวังว่าทุกคนจะรักและเอ็นดูผู้หญิงคนนี้ โบนัสณนิชาสีทองสุข ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
In you I find my worth, in you I find my identity.
ตลอดระยะเวลา 2 ปี หลาย ๆ คนอาจจะมองว่ามันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนาน แต่พอถึงเวลาที่เราจะต้องจากลากัน มันแอบใจหายเหมือนกันนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งจะเปลี่ยนไปได้ตั้งแต่เริ่มมาประกวดเวที Miss Grand Thailand ชีวิตออยตอนนั้นออยรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไปวันๆ จนพอออยได้มาเริ่มรู้จักการประกวดนางงาม ออยเรียนรู้ ออยรักตัวเองมากขึ้น ออยรู้ว่าทุกวันนี้จะทำเพื่ออะไร และมากไปกว่านั้นค่ะ ออยมีคนที่รักออยมากขนาดนี้ ออยขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่คอยอยู่ support กันเสมอมา คนแรกเลยนะคะ ที่ออยอยากจะขอบคุณ ออยขอขอบคุณนะคะ พี่อเล็ก PD เชียงรายนะคะ ที่มอบโอกาสและเห็นถึงศักยภาพผู้หญิงคนนี้ให้มายืนอยู่บนเวที Miss Grand Thailand รวมไปถึงทีมเชียงรายนะคะ แล้วก็คนจังหวัดเชียงรายทุกคน ที่วันนั้นเราเป็นเจ้าบ้านที่ดี และทำให้ทุกคนได้เห็นว่าจังหวัดเชียงรายมีอะไรดี ออยทำตามสัญญาแล้วนะคะ ออยขอขอบคุณนะคะ พี่ปอน พี่เอ็ม ที่อยู่กันมาตั้งแต่วันที่ออยไม่มีอะไร จนวันนี้ออยมีทุกอย่าง เขาก็ยังอยู่กับออยเสมอ ขอบคุณทีมไฟไหม้ แม่นางงาม รวมถึงเพื่อนๆและแฟนคลับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดวันนั้นออยเดินมาคนเดียว ออยคงมาไม่ไกลถึงขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมนะคะ ทุกคนที่น่ารักน้องๆ เพื่อนๆนะคะ ที่คอยอยู่สร้างรอยยิ้มกันมาเสมอ และคนสุดท้ายค่ะ ที่ออยจะไม่ขอบคุณไม่ได้เลย ขอขอบคุณพี่นวัดมากๆเลยนะคะ ผู้ชายที่เปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนนี้ ให้ดีขึ้นเป็นที่รักและที่จดจำขอบคุณเวที Miss Grand Thailand นะคะ ที่ทำให้เราได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้มารู้จักกัน สุดท้ายนะคะ จากตำแหน่งจะเปลี่ยนเป็นตำนาน ออยขอให้ทุกคนนะคะจดจำออยคนนี้ไว้ ออยจุฑามาศเมฆเสรีรองอันดับ3 Miss Grand Thailand Top 10 Miss Eco International อูฐเขารักฉันค่ะ
You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I am held when I am falling short.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ในงานเลยนะคะ วันนี้ก็ถึงวันที่พัชชาต้องมาอำลาตำแหน่งแล้ว วันนี้มาอำลานะคะ แต่เราจะไม่จากไปค่ะ พัชชาจะยืนอยู่บนเวทีมิสแกรนด์ตลอดไป เพราะนี่คือเวทีสุดท้ายของพัชชาเช่นกันค่ะ พัชชาจะยืนอยู่ตรงนี้ให้นานที่สุด พัชชาต้องขอขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะ ที่เล็งเห็นศักยภาพของพัชชา ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่อยู่เบื้องหลัง ครอบครัวมิสแกรนด์ทุกคน ขอบคุณมากๆที่คอยดูแลพวกเราและทีม ขอบคุณทีม 2020 ด้วยนะคะ ขอบคุณ คนที่ทำให้มายืนอยู่บนเวทีนี้เบื้องหลังต่างๆ ทีมพี่เลี้ยง ขอบคุณซัน ขอบคุณอาจารย์เชษฐ์ พี่ฟิล์ม แล้วก็ขอขอบคุณ แม่จี้นะคะ พี่เจมส์ ห้องเสื้อศิวไลที่ คอย support เด็กคนนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอด จนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน รวมไปถึง เติ้งนะคะ ช่างแต่งหน้าที่อยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่คู่กันมาตลอด ไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน ขอบคุณทุกๆอย่างเลยที่ทำให้กันนะคะ ขอบคุณทีมภูเก็ตด้วยนะคะ ขอบคุณป๊าป๊าแล้วก็พี่กบนะคะ พี่ปอน พี่โบนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยที่คอยเอ็นดู แล้วก็ รักพัชชามาเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณชาวนครด้วยที่ให้พัชชามาเป็นตัวแทนตรงนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในพวกเรา เชื่อมั่นในประชา และก็เชื่อมั่นในเวที Miss Grand Thailand ขอบคุณที่คอย support กันเสมอ และขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ให้เชื่อมั่นเถอะค่ะว่าเวที Miss Grand จะอยู่เคียงข้างคุณ อยู่เคียงข้างประชาชนบนความเป็นประชาธิปไตย วันนี้พี่ณวัฒน์ได้เป็นตัวแทนของพวกเราแล้ว ขอให้เชื่อมั่นตัวเขานะคะ แล้วเขาทำได้จริงๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ ก็ รักนะคะพี่ณวัฒน์ถึงว่าจะไม่ได้คุยกันมากก็แล้วแต่รักนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อ๋อเดี๋ยวค่ะขอขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะวันนี้ครอบครัวมาด้วยขอขอบคุณคุณแม่คุณพ่อน้องชายนะคะแล้วก็พี่อาร์ตด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นนะคะขอ อนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะเพราะว่า1 ปี 5 เดือนมันค่อนข้างจะนานเหมือนกันค่ะ ดิฉันน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2020 ค่ะ ก่อนอื่นเลย น้ำอยากจะขอบคุณพี่ณวัฒน์ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ คุณณวัฒน์อิสระไกรศรีที่เลือกพัชรพรเข้ามาถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าพัชรพรจะเป็นคนแปลกประหลาดก็ตาม ขอบคุณที่พี่เชื่อในผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้ เชื่อว่าสวยค่ะ เชื่อว่า น้ำสามารถที่จะเป็นตัวแทน ของประเทศไทยได้ เชื่อในเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ขาข้างหนึ่งขาข้างขวา เส้นเอ็นมีปัญหา เชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้เป็นนางงามตามมาตรฐานของเวทีทั่วๆไปเพราะคนไทยไม่ได้มีรูปร่างเป็นมาตรฐานทุกคน ขอบคุณพี่มากนะคะ และคนต่อไปนะคะขอบคุณพี่เจมส์พี่สมายแม่โจบ้านแดนเซ็นเตอร์โชว์สุราษฎร์ธานีที่อุตส่าห์ไปดูหนังในวันนั้นและลากพัชรพรมาเป็นนางงามในวันนี้ค่ะ วันนั้นทาปากแดงแล้วก็แป้งก็น่าจะเทาอยู่นะคะแต่ก็ยังเลือก ขอบคุณจากใจค่ะ นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอ็กซ์ พี่กรณ์ นะคะห้องเสื้อ Marius Grand Mall ที่ให้พัชรพรลองชุดถึงแม้ว่าวันนั้นจะไม่ได้อาบน้ำค่ะ ขอบคุณพี่มากที่หาชุดให้หนูทำชุดใหม่ให้หนูและหนูคิดว่าน่าจะหมดไปหลายบาทอยู่ค่ะ และอีกคนหนึ่ง ที่อยากจะขอบคุณนั่นคือขอบคุณครอบครัวที่ทำอะไรก็สนับสนุนน้ำทุกอย่างไม่เคยห้ามให้ได้ลองผิดลองถูกและให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอคุณปีดาคุณสายพินคุณนนทวัฒน์และคนในครอบครัวขอบคุณมากๆนะคะ ยังเหลืออีกสองคนยังเหลืออีกสองคน แล้วคนต่อไปขอบคุณแฟนคลับมากๆที่คอย support ให้กำลังใจ ให้คำติชม คอย support ทุกเวลาถึงแม้บางครั้งพัชรพรจะผิดก็ตามแต่ก็ยัง support ขอบคุณมากค่ะ และคนต่อไปที่ไม่ขอบคุณไม่ได้ ขอบคุณคนที่เกลียดเหมือนกันค่ะ ขอบคุณคนที่เกลียดเหมือนกันเพราะดิฉันจะบอกว่าดิฉันไม่สนใจ นะคะ ท้ายที่สุดนี้ฝากแฟนๆและลุงยุทธจันโอชาอย่าลืมน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์2020และมิสสอนอ2020เช่นกันฟ้องเก่งเหลือเกิน